สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่แถวแถวเขตอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาพ้อคุณยายเพิ่นงุ่มบักหอยอยู่นะครับ สวัสดีครับคุณยายครับ
จ้า
จากช่อง Sisaket Channel นะครับ เด้องุ่มบักหอยได้หลายบ่ครับคุณยาย
ได้แกงหนึ่งอยู่
อืมหอยจูบบ่ครับ
จ้า
อืมได้แกงหนึงพอดีบ่ครับนั่น
จ้า
หลายบ่ครับน้องนี่
จ้ามันก็ห่างแล้ว
อันน้องนี่เขาเอิ้นน้องอีหยังครับนี่
ตัวนี้น้องอันนี้ห้องแท่นเป็นห้อง
โอ้
ห้อง
ปลาอีหยังล่ะคุณยายคือบ่อนแห้งแท้
ป้าอุ้มันก็มีหลายป้า
บ่เมื่อกี้นี่มันบ่อนนี่คือปลาปลาชะโดเนาะแม่นบ่
ป้ามีปลาโดปลาคอ
ที่บ่อนตุ่มว่างั้นนี่แหม
นะได้ได้ได้เบิ่งแน่มาให้
อืมครับครับเอาเอาไปงุ้มไปนี่เอาไปออมกินบ่คุณยาย
เอาไปออม
อืมเขาเขาต้องเอาไปขังก่อนบ่ครับนี่หอยแนวนี่
ไปขังอยู่คืนนึง
อ๋อขังคืนหนึ่งให้มันคายให้มันขี้ออกจังซี่บ่ครับ
จ้าให้มันคายออก
บ้านนี้จังออมเนาะบ้านนี้เขาเอิ้นบ้านนี้หยังครับคุณยายนี่
บ้านน้องนาลี
อ๋อบ้านหนองอาลีบ่ครับ
หน้าหน้า
อ๋อบ้านหนองนาลีบ่ครับเนี่ยตำบลอีหยังอำเภออีหยังเนาะครับเนี่ย
ตำบลบุสูงอำเภอวังหิน
โอ้บ้านหนองนารี
จ้า
ตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
จ้า
คุณยายอยู่บ้านนี้เลยบ่คุณยาย
จ้าอยู่บ้านนี่ติ
อืมก็เลยมาได้มาหากินอยู่นี่เนาะหมองนี้อุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะนี่
จ้าอยู่ตรงนี้
ทั้งปูทั้งปลากับบ่อนหลายบกหงบกหอยก็หลายเนาะ
บักหอยก็หลาย
อืม
มันก็มีหลายปีนี้ที่ปีนก็บ่มีดอก
แม่นบ่
จ้า
ปีนี้มันคือหลายครับปีนี้มันเป็นหยัง
ปีนี้จังไดมันมีน้ำมันในน้ำคือ
โอ้คือว่าน้ำท่วมวังหันนี่แหละเนาะแม่นบ่
มันมาในน้ำทุกปีบ่มี
สุเทื่อนี่มางุ่มก็บ่หลายปานนี้บ่คุณยาย แม่นบ่
จ้า
โอ้สุปีนี่คุณยายก็มาอยู่แต่ว่ามันบ่ใครได้บ่มี
มันบ่มีบ่มีมันมีปีนี้หอยของนี่
โอ้
เพราะว่าหอยเชอรี่ก็หลายบักหอย
อันส่วนมากนี่หอยอีหยังแน่ครับนี่คุณยายที่ที่
มีแต่หอยเชอรี่กับหอยจูบ
บ่คุณยายเอาเอาทั้งเชอรี่เอาทั้งจูบเลยบ่
บ่เอาแต่อัน
เอาแต่จูบอย่างเดียวบ่ครับ
เอาไปจูบอย่างเดียว
อืมเอาแต่หอยจูบอย่างเดียวเอาไปออมเนาะ
เอาไปออมจ้ะ
อืมแซ่บดีเนาะครับหอยบ้านเฮาจังซี่เนาะ
ก็แซ่บอยู่แล้วแต่ผู้มัก
อืมครับปลาเขาบ่มาเขาบ่มาหาบ่คุณยายปลาคือยังหลายอยู่เขาบ่มาสูบมาหยังเอาบ่นี่
มักก็ อันนี้น้ำมันบกเบิด
อันนี้มันเป็นหนองสาธารณะบ่คุณยายนี่
หนองสาธารณะตีว่า
บ่ผู้ใดก็มาหาได้ที่ซั่นเนาะ
หาได้อยู่
อันปลานี่ก็มาหาได้ทุกคนเลยบ่ครับนี่
เขาก็มาหากินเที่ยวซาอยู่แต่ว่าส่วนมากเขาก็หวงอยู่เพราะว่ามัน
อืม ติ
มันเป็นอันนี้บ่อประปานะ
โอ้บ่
เขาบ่ให้ลงคนลงกวนมันสิขุ่นน้ำ
โอ้อันนี้เขาเฮ็ดน้ำประปาบ่ครับหนองนี่
น้ำประปาที่หนองใหญ่
อ๋อน้ำประปาหมู่บ้านนี่บ่
จ้ะ
โอ้ครับครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับก็เป็นวิธีการทำมาหากินของชาวบ้านนะครับ คุณยายเพิ่นงมบักหอยนะครับ งมหอยจูบเพิ่นว่านะครับ คุณผู้ชมอยู่ บ้านหนองนาลีอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับคล้องแบบนี้แหละคุณยายเพิ่นก็มาหา มาจากคนละยายนี่
มา สองคนกับลูก
โอ้
คนคือมือก็มีหลายอยู่แต่มือนี่คือว่า
โอ้มื้อนี้บ่เห็นคนมาหลายมีแต่คุณยายหาเนาะมื้อนี้
คน จ้าเขา
สุเทื่อนี่เขาสิมาหลายๆมันเป็นตะมวนเนาะหาหลายๆคนนี่
หลายหลายคนมันก็มวนไปกินมันก็ หาเป็นแท้ๆแล้วเจ๊หน่อย
ครับ
เขาก็เล่นน้ำ
โอ้ครับครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับเป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีการทำมาหากินของชาวอีสานเพิ่นในการในการงมหมกหอยนะครับ พี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยายขอบคุณครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า